สวัสดีวัยรุ่น จี อาร์ ทุกคนด้วยนะครับ ผมสต็อปครับ และคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูสูตรจูนเกียร์นะครับของ R34 แต่บอกก่อนนะครับว่า R34 ผมเนี่ยมันมันไม่ใช่รถบัสนะครับ แต่ว่ามันเป็นรถ สี่หนึ่งสี่ เออ อันนี้เป็นเซิร์ฟจริงเลยนะ เซิร์ฟจริงเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นรถ สี่หนึ่งสี่ ก็คือผมเอา สามร้อยห้าสิบ แซด เนี่ยไปแลกมานะครับ คือถามว่าคุ้มไหมผมว่าคุ้มอ่ะ เพราะมันแรงมากเลย มันวิ่งประมาณ เจ็ด วินะ ทุกคนอาจจะถามว่าเฮ้ย เจ็ด วิรถ สี่หนึ่งสี่ นี้มันแรงแล้วเหรอวะ เอาเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าผมขับแบบ step เนี่ย ก็ประมาณ หก วิแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวให้ดู gearbox ก่อนเลยนะครับ ก็คือเนี่ยแหละจูนเกียร์มันเนี่ยประมาณนี้เลยนะ คือผมบอกเลยนะเพื่อนๆ ไม่ต้องเล่นสูตรอะไรเลยนะครับ เกียร์นี้นี่ทางตรงคุณกินขาดเลยประมาณ เจ็ด วิอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูเลยครับว่ามันแรงหรือเปล่า เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ สูตรเกียร์ก็ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ช่วงล่างนะครับ ก็ปรับตามนี้ได้เลยนะครับ ผมว่าที่ผมปรับนี้มันก็ทรงตัวรถได้ดีเนี่ย เราก็ถ่วงน้ำหนักอยู่อย่างนี้ คือบอกเลยว่าถ้าคุณปรับแบบผมนะ แล้วรถคุณเป็น สี่หนึ่งสี่ สุดตีนครับบอกเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันแรงขนาดไหน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะต้องหาเหยื่อก่อนนะคุณผู้ชม คือส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ค่อยแข่งกับรถ สี่หนึ่งสี่ เท่าไหร่นะ พวกบอกว่าแม่งโกงบั๊กอะไรเงี้ย แต่ผมว่าไม่จริงหรอก ถ้าเกิดว่าคุณจูนเกียร์กากๆนะก็สู้ไม่ได้นะ นี่คันนี้ก็ สี่หนึ่งสี่ เนี่ยเดี๋ยวผมวัดให้เลย เอาเปล่า เฮ้ยทำไมมันบุซี่อ่ะ มันมันไม่บุซี่ดิ player บุซี่หาอะไรวะ มันก็จอดอยู่เฉยๆเนี่ย สี่หนึ่งสี่ นะฮะ คืออันนี้มันไม่ใช่เซิร์ฟแบบว่าเซิร์ฟโปรเซิร์ฟอะไรนะ อันนี้เซิร์ฟจริงเลยนะ แต่ผมงงว่าทำไมรถบั๊กมันเยอะจังวะ <laughs> เฮ้ย ไม่มีใครเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องหาเหยื่อก่อนสักครู่ โอเคครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ได้คู่แข่งหรือว่าเหยื่อเราเรียบร้อยแล้วนะ เป็น สามร้อยห้าสิบ แซด แต่ว่ามันไม่ได้บั๊กหรอก เครื่องมันสี่แสนนะครับ เดี๋ยว burn ยางแป๊บนึง ผมก็เพิ่งไปเปลี่ยนยางมา burn ทีนี้ยางแทบแตก เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่า โอเค พอได้แล้ว พอได้แล้ว มันเลย อยากวัดมานานแล้ว สามร้อยห้าสิบอะ โอ้โห แต่ง skin เท่ด้วย เป็นการ์ตูนด้วย มาเลยน้อง เข้าซองดีวะ เฮ้ย ช้าอะไรอะ แน่ มีสูตรนะครับ มีสูตร รอให้ยางผมเนี่ยหายไหม้ด้วย ไม่เป็นไร รถพี่แรง ลองได้อะ เดี๋ยวดูนะฮะ การออกตัว อือหือ ไอ้ห่าเอ้ย เครื่องมึงสี่แสนจริงป่าวะเนี่ย เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือหือ โอเค ผมรู้แล้ว มัน step เดี๋ยวผมลองกับมันใหม่นะ คือมันเล่นสูตรนะครับไอ้คนเนี้ย ได้เลย อุ้ยแต่มันแรงยิบหายเลยเนี่ย ดูเครื่องมันดิ เครื่องมันแบบว่าคลาสสิกนะครับ แต่ถ้าวิ่งได้หกวิอย่างนี้นี่ผมว่าไม่ธรรมดาละ เดี๋ยวต้องวัดใหม่นะครับ ต้องวัดใหม่ แต่เมื่อกี้ก็ไม่ใช่จะแรงอะไรนะครับ คือผมแนะนำอย่างนี้นะ เวลาแข่งอ่ะ burn ยางไปเลยนะ แล้วถ้าเกิดว่ายางคุณใกล้ไหม้อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนยางมาขับไม่ได้เรื่องเลย มามามาเดี๋ยวรอบนี้ต้องวัดกันแบบว่าให้รู้ดำรู้แดงไปเลย มาดิเข้าสองดิ เร่งเครื่องเร่งเครื่อง เนี่ยมันรอยางผมเนี่ย มันรอยางผม เล่นโกงเหรอวะ มาดิ เจอสูตรนี้เข้าไปนะ เรียบร้อยทุกลายนะ ใครเจอสูตรนี้นะ เดี๋ยวดูนะครับว่า R ผมเนี่ย R สามสี่ ผมวิ่งเท่าไหร่ นี่ เออ โอ้โห วัดได้น้อง มาอีกรอบมา เจอได้ ถ้าเกิดว่าแบบขับเป็น step นะ มันจะวิ่งหกวินะครับ รถผมอะ ไม่ มันไม่น้อยไปกว่านี้นะครับ มีแต่จะเร็วขึ้น เดี๋ยวลองอีกทีครับ เดี๋ยวลองให้ดูเลยว่าแรงหรือเปล่า แต่ว่าอย่าลืม burn ยางด้วยนะ ต้อง burn ยางก่อนนะครับ มาเลย R สามห้า เฮ้ย แต่ผม มันไม่ใช่ R สามห้า นะ สามร้อยห้าสิบ เออ แต่ผมยอมรับเลยนะ รถแม่งแรงจริงว่ะ ไอ้สามร้อยห้าสิบอะ มาดิเข้าซองดิ สามร้อย วัดกันหน่อยพี่น้อง โอเค คือตอนแรกเนี่ยผมจะกดแบบวิ่งปกตินะ แต่ดูแล้วสู้เขาไม่ได้แน่นอนนะ ถ้าวิ่งแบบปกติ มันต้องเล่นสูตรนะครับ สับแบบนี้ สับแบบนี้ เนี่ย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  เนี่ยไม่มีแพ้ผมบอกเลย มาดิ มาดิ อยากลองเหรอ โอเค พอแล้ว <laughs> พอแล้วเดี๋ยวไม่แรงเท่าเดิมนะครับ อ่ะ คันแรกผ่านไป เดี๋ยวให้ดูอีกคันนึง ผมจะวิ่งแบบไม่ไม่ step นะครับ เดี๋ยวทีนี้จะวิ่งแบบธรรมดาให้ดู คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะ รอบนี้ผมจะขับแบบปกติเลย เจอรถ สี่หนึ่งสี่ ด้วย เดี๋ยวดูนะครับว่าสูตรเกียร์ผมเนี่ย เอาเรื่องหรือเปล่า มาเลยน้อง แต่บอกเลยนะครับ สูตรผมนี่ไม่น่าแพ้ใคร ต่อให้เป็น สี่หนึ่งสี่ ก็คือ เดี๋ยวนะครับ ต้องเอา ผมแนะนำนะ เวลาแข่งเนี่ย burn ให้มันสองล้อนะครับ แต่ว่าไอ้ล้อหน้าเนี่ยนิดเดียวพอ แค่ครึ่งเดียว ล้อหลังนี่เอาให้แดง มา เดี๋ยวผมกดแบบเฉยๆเลย ไม่ทำอะไรเลยนะ เนี่ยแค่เหยียบค้างไว้ สี่หนึ่งสี่เหรอ นี่ไงโชว์ซะเลย ตามไม่ทันนะน้อง ตามไม่ทัน นี่ไง เรียบร้อยครับ R สามสี่ เป็นไง เจ็ด เรียบร้อยครับทุกคน สูตรเกียร์เนี่ยก็ประมาณนี้เลย ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ถ้าเกิดว่าได้ผลหรือไม่ได้อะไรยังไงเนี่ย คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ แต่ผมรับรองเลยว่า สุดยอดครับ สูตรเกียร์นี้คือสุดยอดแล้วแหละ เออ ลองดูนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเจ๋งนะ เฉพาะรถ สี่หนึ่งสี่ นะครับ เป็น R สามสี่ เดี๋ยวรอบหน้าผมเอาคันอื่นมาให้ดูนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย